เราจะไปกินซอยจุกันครับโอ้โห
โอ้โฮครั้งแรก
เอาจานมาพี่
บอกว่าจะมากินข้าวร้านพี่ขอกินจานเดียว
ใช่ครับ
เอาจานมาเอง
จานมาเองพี่
ดู
โอ้
โอ้ยซอยจุยักษ์เหรอครับผู้ชมครับ
ย เค็มเค็มมันๆตับมีความหวานครับผม รสสัมผัสตับเนี่ยนุ่มของโคตรดีพี่
ดูหน้าพี่อีทซะก่อน <chuckles>
เคยเห็นขนาดนี้พี่บินมากินจุเหมือนกัน
ฝรั่งงึด
เอ้ยฝรั่งงง โอ้ยเบิดคำสิเว่า
พี่เชื่อไหมผมยังไม่อิ่ม
ฮะกูไปแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NAT VS Food นะครับในวันนี้ครับคุณผู้ชมผม
อืม
จะได้ทำการไปกินที่ร้านสะแตกแดกตับครับผม
อ๋อ
เราจะไปกินซอยจุกันครับ
โอ้โฮครั้งแรกของช่อง
ครั้งแรกของช่องใช่ต้องบอกเลยว่าปกติผมยังไม่เคยทำคอนเทนต์กินซอยจุ
อืม
จานยักษ์ๆหรือจานใหญ่ๆหรือว่ากินแบบของดิบที่เป็นแบบอาหารอีสานอาหารพื้นบ้านอีสานเลยซึ่งวันนี้มันก็มาถึงแล้วครับเพราะมี
อา อืม
FC หลายคนเนี่ยขอกันมาต่างๆนานามากมายว่าอยากเห็นพี่แนทโชว์ซอยจุแบบจุกๆให้ดูสักทีดิอะไรอย่างเงี้ยแบบซึ่งก็ไม่ถามผมสักคำว่าผมกินหรือเปล่าก็วันนี้ครับผมได้มีโอกาสแล้วเราก็ได้ขอเบอร์จากทางผู้จัดการของพี่อีทมาพี่อิ๊ด
อาๆ
โปงลางนะครับผม
ครับผม
ก็เดี๋ยวเราจะลองโทรหาพี่อีทกันนะครับพูดแล้วก็โทรเลยดีกว่า เข้ามาใกล้หน่อยก็ได้
สวัสดีครับ
ฮัลโหลสวัสดีครับพี่อีท พี่รับสายผมเร็วจังเลยดีใจครับผมขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะพี่พอดีผมเป็น บล็อกเกอร์รีวิวอาหารอะไรอย่างเงี้ยพี่พอดีผมทำเกี่ยวกับพวกรีวิวอาหารตามร้านต่างๆแล้วผมอ่ะอยากจะไปทำคอนเทนต์รีวิวอาหารที่ร้านสะแตกแดกตับร้านพี่อะครับผม
อ๋อเป็นโบรกเกอร์เล่นหุ้นเล่นอะไรใช่ไหมครับ
เอ้ยไม่ใช่พี่ <laughs> รีวิวอาหารครับรีวิวอาหารไม่ใช่เล่นหุ้น
อ๋อรีวิวอาหาร
ใช่พี่ก็เลยผมอยากจะสอบถามพี่ว่าแบบถ้าผมขอไปรีวิวอาหารร้านพี่อย่างเงี้ยแล้วแบบว่าขอพี่แบบสักหนึ่งอิ่มแบบเลี้ยงอาหารผมหน่อยดูแลค่าใช้จ่ายให้ผมหน่อยอาหารสักจานหนึ่งเงี้ยพี่พอได้ไหมครับกินจานเดียวพี่ผมกินไม่เยอะครับจานเดียว
สบายมากสบายโอ้เป็นนักรีวิวใช่ไหมแต่ว่าอาหารร้านพี่เป็นแนวอีสานแนวแบบนั้นนะน้องน้องกินแนวไหนอ่ะ
ได้ ใช่ครับ อีสานก็จริงๆเนี่ยแหละวันนี้ครั้งแรกเลยครับเป็นการกินอาหารอีสานครั้งแรกซอยจุ๊ครั้งแรกของผมเลยครับผมก็เลยอยากจะขอพี่กินสักจานอะไรอย่างเงี้ยพี่ ไม่มากไม่มายครับ
อ๋ออยากกินซอยจุสักจานใช่ไหมโอ้ยไม่มีปัญหาพี่เลี้ยงได้จานเดียวเองกินหลายจานก็ได้น้อง
ใช่ อ๋อโอเคครับพี่อีทงั้นเดี๋ยวอีกสักแป๊บเดี๋ยวผมเดินทางไปร้านพี่นะครับ
โอ้ยได้เลยเดี๋ยวพี่จัดให้เนาะ
เดี๋ยวเจอกันครับพี่ ได้ครับขอบคุณมากครับพี่อีทสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
ได้ครับน้องสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
เอาแล้ว
เป็นไงล่ะ
จานยักษ์ก็มา <chuckles>
หนึ่งอิ่มหนึ่งจาน
<chuckles>
เขาบอกหลายจานก็ได้ด้วยนะ
อาจารย์ก็ได้ เดี๋ยวรู้
แต่เขาไม่เห็นจานเราไง
เดี๋ยวรู้เลย
โอเคงั้นเราเดินทางกันเลยไหม
จัดไปครับผม
ป่ะเดี๋ยวเราซอยจุ๊ครั้งแรกของช่องครับ NAT VS FOOD จะเป็นยังไงก่อนเริ่มคลิปกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแล้วเราไปสอนธุรกิจพี่อีทกันครับ Let's go ไปครับคุณผู้ชมตอนนี้เรามาถึงหน้าร้านพี่อีทแล้วนะครับสะแตกแดกตับอะครับผมดูเฮ้ยอันนี้ใครอันนี้พี่อีทใช่เหรอ ดูครับดูหน้าเขาไว้นะครับผมคุณผู้ชมดูหน้าพี่อีทนะ ไม่เห็นไม่รู้จักกันไม่รู้จักกัน เดี๋ยวไปจอดรถหน่อยหาที่จอดรถหน่อยคุณผู้ชมเดี๋ยวมาเจอพี่อีท
เพิ่งมาจริง
กูจะซ่อนจานยังไงดีวะ เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วเจอของจริง สวัสดีครับพี่
เดี๋ยวนะน้องที่โทรมาเมื่อกี้เหรอ
ใช่พี่ เอาจานมาพี่
ที่บอกว่าจะมากินข้าวร้านพี่ขอกินจานเดียว
ใช่ครับ
เอาจานมาเอง
จานมาเองพี่ <laughs> เนี่ยจานผม พี่ให้ผมกินกี่จาน
เดี๋ยวนะบอกน้องว่า
พอดีนะครับพี่
พี่เลี้ยงก็ได้จานเดียวเดี๋ยวเอาจานมาเองด้วย
เอาจานไปเองพี่เนี่ยผมทำเพื่อพี่เลยนะ
ทำไมมึงไม่เอาจานดาวเทียมมากินซะเลยถ้าทำขนาดนี้เนี่ยเทียบกับหน้าผมสิเนี่ย
ใหญ่กว่าหน้า
ว้ากินซอยจุจานนี้นะ
ซอยจุจานนี้เลยพี่
โอ้โหเอางี้
เอาเลยเอาเลยพี่ผมหิวแล้วอะ
ถ้ากินทั้งจานเนี่ย
ครับ
หมดพี่เลี้ยงเลยแต่ถ้ากินไม่หมดน่ะน้องต้องจ่ายเอง
ได้พี่
ได้ไหมครับ
ได้เลยแล้วถ้าผมกินหมดผมสั่งให้ทีมงานด้วยได้ไหมครับ
สั่งให้ทีมงานด้วยอยากกินอะไรกินเลย
โอ้โหสุดยอดเลยครับขอบคุณมากครับพี่
เอาหน่อย
ครั้งแรกในชีวิตครับ
งั้นเอาเลยครับเข้าครัวเลยดีกว่าพี่
เอาวะลองดู
โอเคครับคุณผู้ชมงั้นเดี๋ยวเราไปเตรียมเมนูอาหารให้พี่จัดให้แบบจุกๆครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเมนูอาหารครับไป let's go เฮ้ย
ใจหายเลยเนี่ย
มาคุณผู้ชมตอนนี้ผมก็ได้โต๊ะแล้วนะครับผมก็นั่งรอเขาทำเมนูอาหารจานพิเศษให้นะครับรอพี่อีทเขาจัดมาให้ผมนะคุณผู้ชม
อ่า
ผมเพิ่งรู้ว่าร้านพี่อีทอยู่ข้างดรีมเวิลด์ ดูดิดูนู้น เห็นปะ
เครื่องเล่น
อันนั้นเฮ้ยแล้วบรรยากาศคือดีมากข้างนี้ก็คือจะเป็นแบบริมน้ำนะแล้วลมเย็นๆแล้วคือวันนี้ฝนแบบกึ่งจะตกแต่ไม่ตกอันนี้ก็
รอ
รออาหารแป๊บเดียวครับผม มาเฮ้ยมาแล้วคุณครับพี่เอ้า อะไรเนี่ยพี่ไม่ใช่ดิ
พอไหมครับพี่
อันนี้ไม่ใช่แบบที่ผมสั่งไปแล้วพี่อันนี้ไม่ใช่จานผม
เอามาให้ดูว่าปกติเซตหนึ่งจะประมาณนี้
อ๋ออันนี้ของที่ร้าน
ตรงที่ร้าน
อุ้ยอันนี้คือเซตหนึ่งเท่าไหร่เนี่ยพี่ถ้าแบบนี้
เซตหนึ่ง เซตหนึ่งนี่ก็ไม่ถึงครึ่งโลไม่ถึงครึ่งโล
ไม่ราคาครับพี่
ไม่บอกยังไม่บอก
อ๋อยังไม่บอก
ไม่บอก
ยังไม่บอกโอเค
แต่จานที่เน็ต เอามา
จาน
จานที่เน็ตเอามาเองเนี่ย
ผมอยู่ไหน มา
ไม่เคยมีในประวัติศาสตร์ร้านเลยครับดู
โอ้ โห
โอ้ย
มาแล้ว
น่าจะประมาณ4 ถาด 5 ถาดอ่ะ
4 5 5 ถาดได้
ซอยจุยักษ์เหรอครับผู้ชมครับ
มีคนเคยมากินเยอะขนาดนี้ไหมพี่ที่ร้านพี่
ไม่มีเป็นคนที่จะตั้งสถิติคนแรกเลยวันนี้
คนแรกเลย
นะครับ มา
ว่า
อาหารอีสานเนี่ยกินเนี่ย
โอ้โหจะกินกับผัก
มันต้องคู่กับผักไว้เผื่อ
โอ้มันคือผักอะไรบ้างเนี่ยปกติไม่ค่อยกินผักด้วยดิพี่
อ๋อ อันนี้มะระอุจจาระพี่เบิร์ต
มะระอุจจาระพี่เบิร์ตมะระกินก
มะระขี้นก วาซาบิอีสาน
วาซาบิอีสานเฮ้ยจริงเหรอพี่มันจะรสชาติ
ใช่กินมันจะหึงลองชิมดู
จริงเหรอ เฮ้ยจริงเฮ้ยจะกินเหมือนวาซาบิเลย
เนี่ย ครับ อันนี้น้ำจิ้มเราจะมีสองแบบอันนี้แบบขม อันนี้แบบเปรี้ยว
โอ้มีแบบขมแบบเปรี้ยวด้วย
ใช่อันนี้ตับน้ำมันงาถ้ากินอยากกินแบบสูตรของเกาหลีเอาตับกินกับอันนี้มันจะมีความแบบโอ้โหละมุน
เกาหลีจริงเหรอ
น้ำมันงาหอม้
โอ ได้พี่งั้นเดี๋ยวซัดเลยไหมล่ะพี่
อยากเปิดต่อมไหม
ต้องเปิดต่อมก่อน
นิดไหมนิดเดียว
ได้อ๋อเขาเรียกว่า
เปิดต่อมรับรส
อะไร drink นะ
welcome drink
Welcome drink
welcome drink welcome drink เฮ้ยมันน้อยไปหรือเปล่าพี่ปกติผมกินเป็นช็อตนุ่นผมอะ
นิดเดียวนิด เดียว เอาเหรอ จริงเหรอ
welcome drink อะไรล่ะ
โอ้
เฉียวๆไม่ใช่น้ำใบเตยใช่ไหมพี่
ใกล้ๆเคียง
ใกล้เคียง
โอ้ยอยากกินเองนะ อยากกินเองนะพี่ไม่ได้
โดดน้ำด้วยไหมเนี่ย
ใจเย็น
กินอะไรไหมผมหิวแล้วพี่เปิดต่อมแล้ว
เน็ต ผู้ชมครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งความท้าทายแล้วก็ร้านเราไม่เคยเจอเลยอันนี้เท่ากับถาดจริงประมาณ 4-5 ถาด
ครับเปิดที่ตัวไหนพี่แนะนำผมหน่อยผมไม่เคยกินเลย
ถ้าจะเริ่มแบบ ซอฟต์ๆก่อนก็
ซอฟต์ๆก่อน
พี่อยากให้กินตับน้ำมันงาก่อน
ตับน้ำมันงา อันนี้คือตับน้ำมันงานะครับคุณผู้ชม
ถ้าเรากินกับน้ำมันงาน้ำมันงา
แล้วจิ้มกับอะไรครับ น้ำมันงาเลยใช่ไหมพี่
ครับ
แบบเกาหลี
ช้านิดหนึ่งกันนะ
เกาหลี
นี่เป็นการกินตับดิบครั้งแรกของผมนะครับเดี๋ยวเรามาดูรสชาติกันครับดูอาการกัน
โอ้
เค็มๆมันๆตับมีความหวานครับผม รสสัมผัสตับเนี่ยนุ่มละมุนอร่อยพี่ จริงเฮ้ยมันไม่ได้คาวเว้ยคุณผู้ชม
เข้ากับน้ำมันงาพอดี ฮะ อะไร
<laughs> หยอกเล่นหยอกเล่นเฮ้ยมันหอมมันมีความหอมแบบของน้ำมันงาด้วยครับผม อร่อยละมุนดีอันนี้คือ step แรก
step แรก
อุ้ย อุ้ย
อร่อยจริงอ่ะพี่
เอาซะอยากกินเลย
อร่อยจริงแล้วตับน้ำมันงาให้จิ้มกับอย่างอื่นได้ไหมพี่
ได้ครับอันนี้ขมอันนี้เปรี้ยว
ขมกับเปรี้ยวเปรี้ยวคืออันนี้
นี่
น้ำจิ้มแจ่วเปรี้ยวนะครับผมแบบเปรี้ยว ว้าว
แบบอีกแบบหนึ่ง
อันนี้จะมีความหอมมะนาวนะครับผมมีความเปรี้ยวสดชื่นเข้ามาแบบนี้ดีมาเลย
เฮ้ย
ดีจัด
เฮ้ยเป็นครั้งแรกที่ไม่ได้รู้สึกแย่เลยคุณผู้ชมกินได้เรื่อยๆของโคตรดีพี่
ดูหน้าพี่อีซะก่อน
ตับลิ้นสุดท้าย
ตับหมดแล้วอ่ะ
โอ้โหโคตรอร่อย ไหนพี่ต่อไปเป็นอะไรครับ
ระหว่างนี้ก็ได้หมดเลยทั้งเนื้อหรือว่าสลับได้หมดเลยจะชอบขมชอบนี่
อ๋อได้หมดเลย อ๋อ เนื้อ เดี๋ยวขอลองแบบ
อ่ะ
ขมดูแบบขมนะพี่นะ
ครับ เฮ้ย
ขมขมเลยขมแบบ
น้ำมา
โอ้โหพี่อีทพี่ผมขอพี่ละ พี่หาแก้วมาให้ผมเถอะ
เดี๋ยว มันอิ่มก่อน
<laughs>
หยอกหยอกหยอก
ขอบคุณครับพี่
โอ้โห
ถามว่าชอบน้ำจิ้มสูตรไหนที่สุดส่วนตัวของผมนะ
ครับ
ผมจะชอบเปรี้ยว ผมว่ามันกินแล้วมันตัดกันพี่มันตัดแล้วมันมีรสชาติมันทำให้มันมีมิติแบบที่มันสดชื่นแล้วมันอร่อย
ครับครับ คือ อีสานกับเหนือจะเป็นภูมิภาค
มันหอม
ที่แบบพิเศษกว่าภูมิภาคอื่นเพราะว่าเขากล้าเอาความขมมาเชิดชูรสชาติอาหารนอกนั้นก็จะประเทศอื่นจะไม่ค่อยมี
อ๋ อ อืม
โอ้ย โอ้ยดูดิ
อันนี้
จีหลิว
<laughs> ขี้ริ้วนะครับผมกรึบ
เกือบ
ดีมีกลิ่นที่เขาแบบเอาไว้เช็ดเศษอาหารที่โต๊ะเขาแล้วนะ
ขอชิมคำหนึ่ง
ไม่ใช่
ครับผม
เอาคนละบักกี้หลิว
<laughs> ไม่ใช่เราอยู่
ครั้งแรกของแนทเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่พี่อันนี้ครั้งแรกเลยครับรสชาติถือว่าอร่อยมากชอบ
โอ้โหนี่คือนักกินจริงๆผู้ชมมือแล้วเนี่ยมือจะคำแล้วเนี่ย
อืม
นี่มันถึงเข้าถึงแก่นถึงรสชาติ
อีสานมันต้องใช้มือใช่ไหมพี่
ใช้มือต้องจก โอ้โหคำนี้เท่ากับเรากินก้อยจานหนึ่งเลยนะเนี่ยพอสับสับสับแล้วเนี่ย โอ้ย
พี่มีลงมีลาบมีก้อยอะไรอย่างงี้ไหม
ฮะอยากจะลองก้อย
ใช่ก้อยดิบลาบดิบอะไรอย่างเงี้ยพี่
เอาแบบเปรี้ยวหรือขมแบบเปรี้ยวเนาะ
เอามาอย่างละ
อย่างละจาน
เปรี้ยวจานหนึ่งขมจานหนึ่ง
อย่างละจาน
เอาแบบเปรี้ยวเลยเยี่ยมพี่ผมชอบมาก
คนทั่วไปบอกได้เลยนะว่าไม่มีใครกินขนาดนี้ส่วนมากก็ก้อยก็จานหนึ่งจุก็จานหนึ่งเนี่ยมาสัก2 คน
ไอเราก็ไม่ใช่คนทั่วไปแล้วเลยสิบล็อกเกอร์รีวิวอาหารเฉยๆเนาะ
นั่นน่ะสิ
โอ้ไม่แปลกใจเลย ไม่แปลกใจพี่ๆยังงงใช่ไหมพี่เคยเห็นขนาดนี้ไหมพี่เนี่ยนี่มาจากออสเตรเลีย บินมากินจุเหมือนกัน
โอ้ ฝรั่งงึด
เอ้ยฝรั่งงง พี่เขาจะโอ้โหนี่
<laughs>
ขออนุญาต โอ้ยผู้ชมครับนี่สถิติใหม่ของสแต็กแดกตับเลยนะเนี่ย โอ้ย
ของโคตรดีอ๋อ
โอ้ มันเหมือนเครื่องบดนะผู้ชมคือเหมือนเราจะทำไส้กรอกแล้วก็เอาเนื้อลงไปในเครื่องบดมันก็ บดละลายไปทันที
<laughs> พี่ว่าผมกินเก่งไหม
เก่งไงดิจะเช็คใช้คำว่ากินเก่งใช้คำว่า อะไรดีวะ
อ๋อ
ใช้คำว่าสแต็กสแต็กบ้านผมคือยัดเข้าไป
ถ้าแตก ยัดห่า
นี่แหละนี่แหละเฮ้ย
กินไม่ไหวพี่ <laughs> กินไปเฉย <laughs> เฮ้ยแต่เนื้อพี่มันนุ่มนะ
กินเหมือนมันละลายในปากอะ
อร่อยกินง่าย อร่อยเว้ย
โอ้ โห
น้ำจิ้มพี่มันขมมันขมแบบ
ขมนะแต่คนอีสานต้องกินขมหนักๆอย่างนี้เลยขมกว่านี้ก็ได้อีก
คือถ้าใครชอบขมอ่ะผมบอกเลยคุณต้องชอบ
เออ
นะเห็นไหมก็มีเครื่องดื่มตัดใช่ไหมเวลามีขม
มาโจ้เอาโคกก็ได้โจ๊กโคกมาเอามาขวดนึง
เอ้ยมันใช่ที่ไหนเนี่ยพี่
อะไรของมึงเนี่ย
คนละโคก
ฮะ
คนละโคกแล้วพี่
คนละโคกกูให้
น้ำอัดลมพี่น้ำอัดลม
โคกไม่ใช่เอาโคก ผีบ้าเอ้ย
กวนยันพนักงาน
เอาไป เลย บ้านป้าใครจะมากินอาหารแล้วสั่งโคกด้วยมึงมีไม่ได้ใจอะไรคิดวะเนี่ย
ร้านพี่
ไม่ได้เอามาตำเนื้อไง อะไรนะ
รัชวิน
รัชวิน
คืออะไรอะพี่
ก้อยก้อย ต่อด้วยก้อยแล้วก็
อันไหนขมอันไหนเปรี้ยวพี่
พี่จำไม่ได้แล้วเมื่อกี้มึงบอกว่า
พี่ต้องบอกได้พี่เป็นเจ้าของร้าน
อันนี้ขมอันนี้เปรี้ยว
ถ้าพี่ทายผิดผมจะสั่งเพิ่ม <laughs> อันนี้ขม
ครับ
ได้พี่ลอง อันนี้เปรี้ยวพี่
เอาแล้ว
ทำไมอีกอย่างอาจารย์พี่
เอาเรื่อยๆ
เฮ้ยเน็ต
อันนี้ขม
มันจริงเหรอน้อง ไม่ใช่คนแล้วนะเนี่ยถ้ากินขนาดนี้เนี่ย
โอ้
คนอีสานผมยอมไม่ได้แน่ๆคุณเป็นคนเหนือคุณกินขนาดนี้ ก้อยจานนี้มันกิน4-5 คำจะหมดแล้วอ่ะ นี่มันจะมีกินเน็ตบุ๊กบันทึกไว้แล้วนะครับผู้ชม โอ้ยจริงๆอ่ะคนอีสานเขาจะมีข้าวเหนียวรองแต่นี่กินแบบเต็มๆแล้วมีข้าวเหนียวด้วยอ่ะ
ข้าวเหนียวสองห่อพี่
เฮ้ย แค่ยกตัวอย่างให้ฟัง
<laughs>
แค่อีสานจะกินอย่างนี้ข้าวเหนียวมันจะไปช่วยไม่ให้มันเผ็ดมันขมเกินไปก็จะ ถ้าเป็นบ้านนี้ก็
ครับ
อ่องคงลง
องขะลงควายนอน โอ้ยดูพี่กินแล้วน่ากินว่ะอย่างนี้ใช่ไหม ถูกไหม แล้วก็
โอ้ คำโคตรใหญ่
สมแล้วที่เป็นนักกินขนาดนี้ผู้ชมผมไม่เคยเห็นจริงๆ ผมเห็นแต่น้องชายผมโก้พาแดกมากินนีละจานแต่นี่
ครับ อันนี้มันสุดใช่ไหมพี่ อันนี้มันสุดจริง
โก้น้องเตรียมตัวเลยโก้ เราต้องมากอบกู้พี่โก้ เฮ้ย
ต้องแบบนี้พี่ต้องแบบนี้ ผมมาหาพี่บ่อยๆได้ไหมเนี่ย
ถ้าจะมาโทรหาพี่ก่อน
พี่อีจะต้อนรับอย่างดี
จริงนะผม อยากเป็นลูก
จะได้ไม่อยู่
อ๋อ
ผมอยากขอเป็นลูกพี่เลยอ่ะผมจะช่วยพ่อกินแบบทุกวันเลยครับ
ถ้ากูมีลูกอย่างนี้นะ ต้องพาไปตัดกระเพาะแล้วล่ะถ้าลูกกินอย่างเงี้ย งง ไม่มีตัดต่อใดๆทั้งสิ้นผมการันตีได้นะครับผมนั่งอยู่ตรงนี้ ของแท้
โอ้
เขาทำหน้าที่เหมือนเครื่องบดสักอย่างนี่แหละแบบบัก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 
เอาเปรี้ยวอีกสองพี่
เฮ้ย
ไวๆพี่ผมหิวมากเลยอ่ะ
ด่วนด่วนด่วน อันนี้3 กิโลแล้ว แล้วเป็นก้อยเป็นจานอีก
ความรู้สึกผมอะไม่ได้คิดว่าจะมากินเยอะคุณผู้ชมแค่อยากมาลองเฉยๆเพราะว่าผมอะไม่เคยกินอาหารแบบนี้เลยแต่พอมากินปุ๊บอ้าว
อร่อย
อร่อยดิติดใจดิ
เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ยั้งดิจังหวะนี้
โอ้ย
5 minutes later.
ผักชีริ้วจะเบิดแล้วครับผม
โอ้ย คนอีสานจะเอาเป็นเขยได้แบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ
<laughs>
นี่ผมจ้างคนมากรีดให้ด้วยพี่แนทขอเสียงกรีดหน่อยให้พี่แนทหน่อยครับ
เสียงอะไรพี่ โอ้ยจ้างคนมากินให้ผมโอ้โหสุดยอดเลยพี่กินเยอะจนสาวกรี๊ดอ่ะ
จ้างมา
<laughs> ไม่เขากินเครื่องเล่นดีเบอร์
เครื่องเล่นนู่น
<laughs> ที่ว่าจานหนึ่งเนี่ยคนปกติเขากินกี่คำ
โอ้ก็เป็น10 คำนั่นแหละ20 คำนะครับ
เดี๋ยวผมลองดูแบบคนไม่ปกติพี่
ครับ
เราลองดูครับนับไปพร้อมกันคุณผู้ชม
คำแรกไปครับผม
หนึ่งคำแรก โอ้ย ตาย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 
เฮ้ย
Very good
เบิดคำสิเว้าเบิดคำสิเว้า
<laughs>
เบิดคำสิเว้า
ถ้าผมจะบอกอะไรพี่พี่จะว่าไหม
ว่า
พี่เชื่อไหมผมยังไม่อิ่ม
ฮะกูไปแล้ว
<laughs> เดี๋ยวก่อน
จริงเหรอ
จริงพี่
โอ้ย
นั่งก่อนพี่พี่อย่าเพิ่งไป
ถาดนี้3 โลแล้วอันเนี้ยไป6 จานแล้วเนี่ย
มาละพี่เบิร์ดนี่มันรสชาติยังไงพี่
มันจะหวานหวาน
ผักแล้วมันทำไมหวานวะ
มันมีผักเดียวแหละที่หวาน ต้องเอา
หวานก็ โอ้
จริงๆในลูกมันแข็งต้องเอาลูกที่มันไม่แข็งต้องอ่อน
พี่ยัง
เอากินแบบนี้เนี่ย
อ๋อไม่เป็นไรพี่ไม่เอาแล้วพี่
กินไปปลายมันนะ
แล้วพี่กินน่าอร่อยด้วยนะประเด็นอ่ะ ไม่รู้สึกรู้สาแล้ว
ของผมอยู่
ผมใช่ไหมพี่
แน่
มีอะไรอีก
หัว
ที่ร้านพี่
มีอะไรอีก
ได้ครับ
แกงไข่ผำไหมเนี่ยแบบอีสานพื้นบ้านเฮ้ยต้มอึ่งไหม
หยุดพี่ ผมกินไม่เป็นผมกลัวอย่า
ปิดท้ายสวยๆปิดท้ายสวยๆ
เอาคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเมนูปิดท้ายกันครับผมพี่เอสจัดเมนูอะไรมาให้ขอแบบสวยๆพี่
มาแล้วร้อนๆมา
เฮ้ย เอาจริงเลยเนี่ย
มันคือเมนูอะไรครับพี่
1 ปีมีครั้งเดียว
แล้วดูขาน้องชิ้น
เขาเรียกว่าไอ้คาเวียร์อีสาน
คาเวียร์อีสานด้วย
ครับลองดูแต่ผมว่าถ้าแนทเนี่ยขนาดนี้นะอะไรก็เอาเขาไม่อยู่แล้วโลกนี้
ลองดูโอ้ย เนี่ยแหละไอเนี่ยแหละที่เอาผมอยู่เนี่ยโอ้โหพี่อีทผมขยันเสิร์ฟซะด้วย
เอาในที่รัก
อ่ะผมทำเพื่อท่านผู้ชมแล้วกัน
ครับจัดไปครับ
เอาแบบพูดตามความจริง ถ้าใครกลัวอึ่งหรือไม่เคยกินถ้าคุณผู้ชมตัดภาพตรงนั้นออกไปแบบไม่เห็นภาพอึ่งนะแล้วลองกินเข้าไปเฮ้ยมันอร่อย เฮ้ยนี่ผมพูดจริงพี่อร่อยนะ
1 ปีมันจะมีครั้งหนึ่งคือมันจะจำศีล
จำศีล
แล้วฝนตกมาปุ๊บมันจะค่อยออกมาผสมพันธุ์ นั่นแหละ
โอ้อันนี้ช่วงนี้หน้าฝนพอดีนี่
ใช่ครับ
ไม่ใช่ของหากินกันง่ายๆเนี่ยคุณผู้ชม
ใช่ครับ
อันนั้น <laughs> กินอีก
เพราะฉะนั้นกูต้องกินใช่ไหมเนี่ย
ใช่
ขยันป้อนซะด้วยนะพี่กู <laughs> เฮ้ยแต่มันอร่อยเอาจริง
โอ้นี่ นี่
อุ้ยพี่อยากให้ผมกินอย่างนี้ผมขอร้องนะผมกลับโอ้ยพี่ผมขอละอันนี้พี่ผมขอ
น้อง น้องเขายิ้มให้
พี่ผมขอ
ขอก็จะให้นี่ไงน้องขอก็ให้
ไม่พี่อันนี้ผมขอจริงอันนี้ผมไม่ไหวจริงพี่
เฮ้ยคนละอันกับเมื่อกี้
โอ้
อันนี้แน่นอันนี้แน่นอันนี้แน่นขอนิดนึง
<laughs> ยังไม่จบด้วย ยังไม่ยอมให้ผมหยุดด้วย
เมื่อกี้
เออ
มันจะมันกว่า
ใช่มันจะแน่นกว่า
กรึบ
กรึบแล้วก็มัน
คลิปนี้ออกไปนะแนท FC แบบ
ประทับใจ
ได้หัวใจ
ประทับใจแล้วใช่
ได้ใจจริงๆนี่ก็คือนักกินจริงๆผมบอกได้เลย
คือตอนแรกเหมือนกูมาแกล้งเขาตอนนี้กูโดนแกล้งอะ
ตอนนี้ เขาหาวิธีหยุดได้แล้วนี่
ก็โอเค
โอ้โห
วันนี้ผมก็ขอขอบคุณพี่อีทมากๆนะครับพี่ขอบคุณจริงๆพี่แล้วเดี๋ยวรอบหน้า
ครับ ครับครับ ครับ
เทปหน้าเดี๋ยวผมก็จะไปร่วมช่องกับพี่อีทเนาะอันนี้บอกกันไว้ก่อนก็ช่องพี่อีท
ครับ
YouTube ตอนนี้ทำเป็นช่องชื่อช่องอะไร
ช่องสะแตกแดกตับครับ
สแต็กแดกตับ
ก็เกี่ยวกับการกินนี่แหละแต่ว่าเราจะไปสรรหาร้านอร่อยอร่อยของคนอีสานให้คนได้รู้จักกันฝากแฟนคลับของแนทด้วยนะครับ
ฝากไปตามกันด้วยแล้วไปกดติดตามช่องพี่อีทไปด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวครั้งหน้าเนี่ยผมจะไปกินที่ช่องพี่อีททำคอนเทนต์อะไรไม่รู้แหละ
แต่บอกว่าโอ้ประทับใจมากวันนี้
<laughs> ขอบคุณมากเลยพี่
คือเบิร์ดค่ำสีเว่านะเบิร์ดค่ำสีเว่า
<laughs> เบิร์ดครับ
ใครที่ยังไม่กด subscribe ช่องเขามาดูแล้วกดด้วยนะเป็นกำลังใจให้น้องหน่อยเขากินขนาดนี้มันสุดๆจริงๆทำให้เรามีความสุขเจริญอาหารไปด้วยกด
กดด้วยนะครับ ครับ
subscribe เด้อบ่เป็นอย่างกดไปเลยพี่น้อง
กดไปเลยมาเสียสตังค์สักบาท
แม่นครับ กด Super Thanks นะไม่ได้ Super Thanks มองนี่
เอาตัวแดง
Super Thanks ด้วยเป็นกำลังใจให้เขาทีมงานเนี่ยค่าขนม
ไป 800 900 2,000นะใส่เข้ามาครับนายทุน
เอาคลิปนี้ขอ Super Thanks สัก200 บาทเอา
โอเคขอบคุณครับพี่ขอบคุณมากเลยครับ
ครับ
โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมเจอกันใหม่เทปหน้าแนทจะไปสแต็กแดกตับทำอะไรที่ไหนยังไงต่อก็ฝากติดตามด้วยกันครับผมสำหรับใครที่อยากตามผมมาร้านนี้ก็อย่าลืมผมจะทิ้งลิงก์แฟนเพจไว้ให้ที่หน้าจอตรงนี้นะครับผมก็ตามกันมาได้นะครับร้านพี่เปิดทุกวันไหมครับ
ทุกวันครับเปิดทุกวันตั้งแต่เที่ยงจนถึงประมาณ
ทุกวันไม่มีวันหยุด
4-5 ทุ่มมีโปงลางมีลำอะไรเงี้ยด้วยมีห้องแอร์มีโซนนั่งแบบนี้ด้วยครับ
อ๋อ โอเคก็ตามกันมาได้นะคุณผู้ชมหน้าตาอาหารดูดีรสชาติดีอร่อยครับผม
คือพี่แนทมันมีอย่างอื่นด้วยนะหมูเห็ดเป็ดไก่หมูอะไรมีหมดไม่ใช่เฉพาะทั้งร้านมีแต่ซอยจุนะมีอย่างอื่นด้วยครับ
มีอย่างอื่นอันนี้คือแบบ
ครับ
signature
ครับครับ
โอเคก็ตามกันมาคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ก็แนทขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่เทปหน้า สวัสดีครับ
เบิร์ดคำสีว่าโอ
จัดไป
กูพูดไม่ออกเลยเนี่ย
้ย
อึ่งนักหรอวะ
ขอบคุณมากเลยครับพี่
ครับเนาะ
ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณจริง
โคตรเจ๋งอ่ะ
อร่อยมากพี่อร่อยมากอร่อยมากเลย แล้วมึงดูหน้าพี่แต๊ะ พี่แต๊ะกูแบบอย่างเงี้ย
<laughs> เอาแล้ว
นั่งมองกูอย่างเงี้ย
ยัง
โอ้ยเหี้ย
พอแล้วก่อน
แหมพี่แกล้งผมอะ พี่แกล้งผมอะอาหารร้านพี่มันก็คาวอยู่นะคาวเดียวหมด
แน่
ถ้าผมไปปาดลาบแบบนี้ที่บ้านพี่นี่ผมจะโดนพ่อแม่พี่ด่าไหมเนี่ย
ถ้าบ้านผมมากินอย่างนี้ผมว่าพ่อตาแม่ยายคงจะมองหน้า
ปาดทีเดียวหมดเลยอ่ะ <laughs> มึงไม่เหลือให้กูเลยอะไรเงี้ย
โอ้ย
อึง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 ทั้งตัว
สมเทพ
ไม่ไอ้เหี้ย
ไม่โอเค
มึงเอาให้ได้เดี๋ยวกูหันกล้องไปหามึงแล้ว
งัดเลยแล้วกันโอเคโอเค
<laughs>